ขอแนะนำร้านซีบายช็อปบริการขายไอดีเกมไก่ตันต่างๆไอดีไก่ตันผลเสือไอดีไก่ตันโมจิผลตื่นไอดีไก่ตันเผ่า V4 tier 10 ไก่ตันอนิเมะแอดเวนเจอร์การันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมาย ทั้งยังมีบริการเติมเกมต่างๆว่าจะเป็น Free Fire ROV ลิงก์ Facebook และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็กลับมากันกับ top 2นะครับ ก็รอบนี้นะครับ ผมได้เอาไอ้นี่มาแล้วนะครับชาโดนะครับซิดคาเกโนนะครับ มา buff เงิน 20% นะครับ ใน top 1เนี่ยผมไม่ได้เอามานะครับ ลืม นะครับ แล้วก็เสียงไมค์ผมเนี่ยอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมได้เปลี่ยนไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นผมอยู่ดีนะคนเดิม ไม่ได้ให้เอาใครมาทำช่องแต่อย่างใดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวต้อง skip ครับ ถ้าไม่ skip เนี่ยมันจะวางตัวไม่ได้นะครับ เราต้องเริ่มวางคุรินนะครับ ผมจะวางคุรินไว้ตรงนี้เลย ตรงไหนดี ตรงนี้ อ่ะ หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ นี่แบบนี้นะครับ หนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวกลับมาอัพเจฟนะครับ skip เปิด auto skip ไปได้ก่อนเลยนะครับ เปิด auto skip ไปเลย โอเค แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวจะวางคุรินนะครับ ตรงนี้นะครับ หนึ่งตัวนะแบบนี้ นี่นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราอัพ อ่ะแล้วเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวางคุรินนะ แนะนำว่าให้วางคุรินได้ครบ8ตัว นะครับ แนะนำว่าให้วาง8ตัวแบบเร็วๆนะ เพราะว่ามันจะมีคนแบบบางทีเนี่ย อัพแต่เงินนะ อู้งานไม่ยอมวางนะครับ เราตัดปัญหาด้วยการเราวางเองซะเลย นะครับ มีการวางนี่หรือยัง เหมือนจะยังไม่มีคนวาง buff หรือวางอะไรเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผม วางคุรินเนี่ยให้ครบ8ตัวก่อนแล้วกัน นะครับ อ่ะ นี่กี่ตัวละ 4 5 7 8 แล้วครับ เดี๋ยวผมขายตรงนี้ อ่ะ 8 แล้วนะครับ เดี๋ยวอัพเจฟต่อ โอเค ไม่มีใครวาง buff วาง slow อะไรเลยเหรอ อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมทำเองก็ได้ จะผ่านไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวปรับเป็นลัด ปรับเป็นลัด อ่ะ วางนี้ เอาเป็นลัด โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวอัพเจฟ โอเคครับ ตอนนี้เขาก็คูณ1แล้ว น่าจะไม่ skip แล้วครับ น่าจะปิด skip แล้ว ต้องปิดแล้ว เดี๋ยวปิดก่อน โอเค ไม่มีคน buff เลย powerful 2 มานะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ ปึ๊บ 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 แบบนี้นะครับ skip เลยเหรอ อ้าว ทุกคนกด skip หมดเลย skip เลยก็ได้ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวอัพด้วยตันตัวหนึ่ง ไม่มีใครวางเออร์วินเลยเหรอ หรือต้องเป็นผมวะที่วาง เดี๋ยวผมวางให้ก็ได้มั้ง โอเคครับตันละ อ่ะโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เว็บ11นะครับเดี๋ยวผมต้องวาง เออร์วินแล้ว ต้อง buff มีคนวางแล้ว ถ้ามีคนวางแล้วกันผมไม่วางแล้วเดี๋ยวมันทับนะ เดี๋ยวผมไม่วางรอแล้วกัน เดี๋ยวผมวางรอไว้ตรงนี้1ตัว ก็อัพ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิด auto รอไว้นะครับ โอเคขาดเงินอีก นิดนึงนะครับเราจะสามารถวางรอแล้วก็ buff warp นะครับไม่ใช่ buff warp แบบนี้เดี๋ยวผมกด auto เลย โอเคฝั่งนี้นี่ไม่มีเลยครับ ฝั่งนี้นี่ไม่มีไอ้นี่เลยรอ เดี๋ยวผมต้องวางรอนะครับ โอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เคลียร์ wave 11ให้หมดนะครับ โอเคมา wave ที่12นะครับเดี๋ยวเราวางรอตรงนี้1ตัว แล้วก็กด auto นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพคุรุลินกันต่อ เราจะไม่อัพเจฟแล้วนะ โอเคอัพคุรุลินตัน ตัน โอเคตัน3ตัวแล้ว เดี๋ยววางรอเพิ่มตรงนี้ตัวหนึ่ง อัพตัน ตรงนี้อีกตัว อัพ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ได้อยู่เวฟ14แล้ว เดี๋ยวอัพคุรุลินตัวหนึ่งเอามาคุรุลินเอาไว้ตรงนี้ อัพ เอ้าตังไม่พอครับอ๋อพอแล้วโอเคเวฟ15แล้ว เดี๋ยวต้องวาง รอเพิ่ม วางรอเพิ่ม วางรอเยอะๆเลย ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้วางเพิ่ม max unit แล้ว ผมวางฝั่งนี้เยอะไปเปล่าวะ เดี๋ยวขายวางรอดีกว่า อ่ะ พอไหมเนี่ย พออยู่นะครับโอเคแล้วก็เงินที่เหลือเดี๋ยวผมอัพ นี่ไปคุรุลินนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับน่าจะผ่านแล้วนะ โอเคครับตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้แล้วนะ ก็จะตายหมดแล้วนะครับ โอเคเหลือบอสนะครับเลือด199 ล้านนะเดี๋ยว วิ่งขายหนวดดำดีกว่า วิ่งขายหนวดดำ โอเคแล้วเดี๋ยวอัพคุรุลินเพิ่มไหม นี่อ่ะอัพคุรุลิน อัพไม่ได้ละหมดละตังหมดของจริงแล้วแบบไม่เหลือเลย โอเค warp เร็วรอ warp บอสไป warp บอสไปเร็ว warp บอสไป เรียบร้อยบอส warp ไปถึงนู่นเลยครับไกลมากๆบอส warp ไปไกลมากๆเลยนะครับ ก็เทคนิคการเล่นนะด่านนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ทุกคนต้องวางคุรุลินเนี่ยให้ตรงนะครับแล้วก็ หาจังหวะหยุดโกโจให้ได้แค่นั้นเองนะครับก็ผ่านแล้วนะครับด่านนี้เนี่ยถือว่าผมว่ายากอยู่นะถ้าคนแบบไม่เป็นเลยอ่ะ ถ้าไม่เป็นเลยเนี่ยมันจะวางตัวกันสเปซสปะมั่วไปหมดเลยนะครับผมก็เคยเจอนะผมเล่นมาหลายตาเหมือนกันนะกว่าจะผ่านก็ใช้เวลาพอสมควรเลย นะครับโอเคตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอมันจบ นะครับเดี๋ยวรอมันจบ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ด่านที่2นะครับคุรุลินนะครับแนะนำว่าให้วางคุรุลินเนี่ยแบบว่ากระจัดกระจายกันหน่อยนะเพราะว่าคุรุลินเนี่ยถ้าอัพไปไกลๆเนี่ยมันจะตีเป็นทรงกลวยนะครับ ถ้าเราวางไว้ข้างหน้าเยอะเนี่ย มันจะทำให้ตีทรงกลวยช่องแคบนะครับมันจะไม่คุ้มนะครับแนะนำให้วางกระจัดกระจาย นะครับโอเคครับผมก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมได้อะไรมาวะดูไม่ทัน <laughs> มัวแต่พูดเมื่อกี้ผมก็เจอกันใน top 3นะครับผม